อะไรแบบนี้มั้งดิ เห็นชัดเจน สวัสดีครับพี่น้อง แฟนพันธุ์แท้ไก่ชนทั้งหลายครับ วันนี้ผมสิมาแนะนำเรื่องไก่ตีให้เบิ่งด้วยครับ มีไก่ตีหัวจุกสองตัว มันในไก่หัวจุกพม่าครับ มันเป็นหัวจุกลักษณะนี้ครับนี่ เป็นหัวจุกพม่าครับ พม่าสวย หัวจุกครับนี่ เบิ่งเล็บมือเล็บขาครับ ขาเล็บตา มันเป็นหัวจุกครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งดีๆนะครับ นั่นเป็นหัวจุกพม่า หัวจุกพม่า ลำวง พม่าแลนนิดๆครับ นี่ทั้งเบิดชุดนี้ทั้งเบิดละ <coughs> สวัสดีครับ ผมมีไก่มาแล้วครับ แล้วไก่ตี ไก่พม่าครับนี่ครับ ไก่ชุดนี้สิมีอยู่ประมาณเก้าตัวครับ ชุดนี้ครับ แม่เขาตัวใหญ่ครับ นี่พม่า พม่า พม่า มีหัวจุกด้วยครับ มันเป็นหัวจุกน้อยๆ ขาดำ แม่ตัวสีดำ ตัวแม่เขาเอาไปแล้วครับ ผมได้ทั้งเบิดอีกเจ็ดตัว แต่ตัวนี้มีเจ็ดตัว ขานี่ตัวแม่ครับ ตัวแม่สวย สีสวย ตัวแม่ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ นี่ครับ ตัวผู้ มันเป็นลักษณะเป็นหัวจุกนี่ครับ นี่หัวจุกจุก ไม่ใช่หัวจุก ไก่มีตำหนิคือหัวจุก เป็นไก่พม่าหัวจุกครับ นะครับ ไก่พม่าหัวจุก ไก่พม่าหัวจุก ก็มีทั้งเบิดอยู่ ทั้งเบิดอยู่ 10 กว่าตัวนี่แหละครับ ไก่ผม ไก่แม่ ไก่ผู้มีนะครับ ต้องการไก่ก็บอกนะครับ ผมจับให้เบิ่งอีกนะครับ ไก่มืดครับ ไก่ ผมจะจับให้เบิ่ง พี่น้องสิเบิ่งไก่ 10 ขาก็มี ไก่ 10 ตีน 10 นิ้ว เดี๋ยวจับให้แล้วเบิ่ง ไก่ 10 นิ้ว 10 ตีน ไก่มี 10 ขา ผมก็บ่เห็นคือกัน ไก่มี 10 ขานี่ ผมก็เกิดมาเห็นทีแรกไก่ 10 ขานี่ เอาที่ให้เบิ่งนะครับว่าไก่ 10 ขาเป็นยังไง พี่น้องสังเกตเบิ่งไก่ 10 ขามันเป็นยังไง พี่น้องสิได้เบิ่งไก่ 10 ขากับบัดนี้แหละครับ พี่น้องสิได้เบิ่งไก่ 10 ขานี่ ไก่ก๋อยครับ ก๋อย ก๋อย ไก่ 10 ขา พี่น้องก็เห็นไก่ 10 ขาบ่ครับนี่ เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่ อันนี้ 10 ขานี่ เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่นี่ ผมจะให้เบิ่งดีๆนะครับเด้อ เบิ่ง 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 มันเป็นขึ้นมามี 10 ขานะ เบิ่งให้ครับนั่น เบิ่ง เบิ่งนี่ นะครับ นะ เห็นบ่ครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 ขาครับ ไก่มี 10 ขา สังเกตไก่ 10 ขา ผมก็บ่เห็นคือกันครับ เกิดมาเห็นไก่ 10 ขา นี่ เบิ่งครับ เบิ่งนี่ นี่ นี่ ต่อ มันจะออกมาแทนต่อ ว่าจั่งใด๋บ่ฮู้นะครับ นี่ เบิ่งเด้อ สังเกตเบิ่งครับ นี่ ไก่ 10 ขา นี่ เบิ่งดีๆ ครับ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า อันนี้ก็ห้ากันครับ เห็นบ่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขา ไก่ห้าขาเด้อพี่น้อง เบิ่งดีๆ มันเป็นไก่ก๋อยแล้ว ผมบ่เห็นไก่ที่นี่ครับ ผมบ่ได้เห็นไก่ที่เรียกไก่ 10 ขา ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับ เด้อ ช่องธานินเลี้ยงไก่ชนนะครับ ขอบคุณครับ